สวัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ ช่วงนี้พิเศษครับ มารู้จักขนมภูเก็ตกันครับ เริ่มจากขนมข้าวเหนียว ขนมสอดไส้ นี่ อันนี้ครับเขาเรียกว่าหม้อเหลานะครับ อันนี้ครับขนมหน้าแตก นี่ครับขนมพริก นี่ครับขนมเต้าซ้อ เต้าซอแล้วแต่จะเรียก Do not touch ออกไม่เกี่ยวนะครับอ่ะเต้าซอนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ ดึงตัวเหยียบง่ายๆแล้วกันเอาตัวนี้กันนี่เต้าซอนะครับโอ้โหหล่นแล้ว นี่โหมีไส้เลยนะครับ ขนมพริกหน้าตาอย่างนี้นะครับ ขนมหน้าแตก <laughs> อย่างนี้นะครับ ชัดๆโอ้โหเปิดยากมาก นี่โอ้หน้าแตก นี่ครับ ลองสักหน่อยไหมครับ ขนมหน้าแตก นี่ ขนมพริกมันจะเป็นลายๆไงแล้วก็อันนี้ขนมหม้อเหลาหม้อเหลาเหมือนทรงมันจะเป็นงาขาวเคลือบอะไรเงี้ยนะอ๋อแล้วก็ใส่โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมกินก่อนนะโอเคขอบคุณครับ ไปแล้วมีกาแฟฟอนทาน่าด้วย <laughs>